คอยมีคนกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานหล,ลายๆคนมาบึงหล,ลายสบายดีทุกคนมาในเฮากะมากินขบวนอีกแล้วนี่เห็นปะเขามากินอยู่บึงเดี๋ยวสิพาไปบึงบรรยากาศอาใจไม่อยากไม่อยากบอกว่าจะใส,ยใยส่ยังไงจีฮูจีสินี่คนไม่กินน้ำ ยูคิมหนอโอู้ยบรรยากาศแบบว่าลมพัดเย็นๆเดี๋ยู่ราลงเดียอย่างเดียวปยวรกสัตว์กันนี่วันเด้อว้ปรกสัตว์โอยคอยหักของคอย ป้นผลว่าผล่ำบันนว่าเป็นแถกับปิกเห็ดพร้อมดิมีเือมีนโมไม้พร้อมมีนมไม้มีทวง,งอกกระลำอย่างตามที่วากับปุ้นแบบบ,บ้านทะเลุ้นเด้อาด ้อนทอนยัง้อนทอนอยู่เลยนี่เพราะว่าหากรกะซื้อมานี่มึงเด้อนี่หกพันห้า คอยมีคนกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานเลยไล่คอยคนมาบึงเลยล่นี่ขบุญน,น้ำปุ่นเด้อทุกคนไม้เฮียซีมกัน้ะ แซ่บก็ต้องจำเพทหิวหิวคำแรกก่อนเนดะ้อซีมก่อน เดียวแซ่บก็ต้องมาเผ็ดมาเผ็ดกับกับปิคำใหญ่ๆขอกินคำใหญ่ๆเดี๋ยวมันจึงเต็มปากเต็มคำอือืม มันกะทิแทบกินค,คำยใหญ่ๆกินคนเดียวหลือกินคำใหญ่กินกระพูกบาวกินคำน้นำนยอยๆ มีพักมีแต่สองอันเนาะสองยางคนไทยมาสองยางหอมลาบกับสลัดโอ้โหมกผิดแล้วผิดเด้อเห็บเอ็นอ่อนแบบนี้ผิดเด้อ Mmm. <laughs> สลัดหอมขิงอ่อนๆพร้อ,อนมเมื่อหน้าจะลองเห็ดเองก่อนได้อยู่แจบบ บอกไประบบเมื่อกี้นี้ต้นคิดประสงค์ถุงถ่าดให้เดาว่าซื้อมานี่ถุงท่าดให้เดาเ่าซื้อถุงท่าดภายเดียวภายภายเดียวว่าจะพิดภายเดาถึกอ,อไปว่าถึกต้อง ลืมเอาน้ำมาอาเปเปร์นแค่าลืมน้ำตอนเลือด ใช่เซบเพ็ดได้ใจมันกะทิมันๆเนี่ยน้ำขับปุ้นเนี่ย ลอนแตามมางเผ็ดก่านะ รดแน่แซ่บอืมอเมเากัเาไปกินเบร์ไบน,น้ไปกิมยานไปอกกินน้ำได้ไหมเนี่ยโอ๊ยลืมเอาน้ำมา อ้าวเด้อทุกคนเบิดแล้วเนี่ยแทบลายมันนี้มากินข้าวปุ้นมืออื่นเดี๋ยวมากินอย่างหรือว่าอยากให้กินอย่างอยากให้ไปใสยย่จะเฮ็ดแบบใหคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวเขาจะไปอ่านละเขาก็จะเฮ็ดให้เนาะแต่ว่าฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ในเด้อฝากพวกเอ้พวกอายทุกคนเบิ่งแล้วกะอย่าลืมกดไลค์เป็นกําลังใจให้ในเด้อกะตอนนี้ต่ว่าจะไปก่อนเพเลดเลยแหงแล้วเา เฮาลงคลิปทุกมื้อเลยเด้อทุกๆุกมื้อเฮาลงคลิปทุกมืออกม้อเลยเนาะบายบาย